สวัสดีครับวันนี้พ่อเนสกับ
น้องดิฟฟี่
มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้พ่อเนสก็จะมีนี่นะดินสอสีครับวันนี้จะมาโยนดินสอสี
ให้มันติดอยู่บนหลังคา
ให้มันขึ้นไปแล้วแบบ ให้มันขึ้นไปหายไปแล้วก็
แล้วก็หยิบออกมา
แล้วก็จะเสกกลับมาใช่อย่างที่พ่อเนสเล่นมาตะกี้เลยนะก็จะประมาณนี้ครับทุกคน แต่พ่อเนสจะโยนขึ้นไปนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้
มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่ป้าน้าอากับลูกกับหลานนะคะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยละกันเผื่อมีใครอยากได้ไปเล่นนะครับ มาเฉลยกันเลยนะ
เฉลย
ดินสอสีครับดินสอสีปกติเลยนะดินสอปกติดินสออะไรก็ได้นะสีอะไรก็ได้ครับ
ดีดกลับเข้า
อันนี้ก็จะมาโยนขึ้นไปโยนขึ้นมา จังหวะโยน <laughs> ใช่ครับก็คือประมาณนี้ดีดเอียงนิดนึงนะเราก็ดีดชุบเนี่ยนิ้ว
ซ่อนให้เนียนด้วย
ครับแล้วก็จะไปมองใช่ไหมพอเสร็จมาปุ๊บเราก็มาเสกอย่างนี้เลยครับไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับมายากลนี้
ไม่ยาก ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะครับบ๊ายบาย